วันนี้อาตมาภาพจะแสดงธรรมปฏิสันถาร เพื่อฉลองศรัทธาญาติโยม บหูเดวามนุสสาจะมังคลานิอจินตยุง อากังขมานาโสธานังบรูหิมังครมุตตมัง พระผู้มีพระภาค ตรัสวิสัชนา เรื่อง ธรรม มงคล38ประการ มีว่าอเสวนาจะบาลานังเป็นต้น บรรดาคาถาเหล่านั้น จะกล่าวความ ในบาทพระคาถาที่หนึ่งก่อน การไม่ คบ ชื่อว่าอเสวนา บทว่า บาลานัง ได้แก่คนพาล มีคำอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ เทพดา ปัญหากรรมใด อันท่านถามว่า ขอพระองค์โปรดตรัสมงคลอันสูงสุด ในปัญหาธรรมนั้น ท่านจะถือเอาธรรมสามอย่างนั้น เป็นมงคลอันสูงสุดก่อน คาถาว่าเสพและไม่เสพพาลและบัณฑิต การไม่คบ ความเป็น ไม่มีคนพาลนั้นเป็นเพื่อน ความไม่เข้าพวกด้วย กับด้วยคนพาลนั้น ชื่อว่าการไม่เสพ ส่วนลักษณะคนพาล พึงทราบด้วยอำนาจทุจริตมีความคิดเรื่องที่คิดชั่วเป็นต้น จึงอยู่คนพาลแม้เมื่อคิดย่อมคิดแต่เรื่องที่ชั่ว ด้วยอำนาจอภิชฌาพยาบาทและมิจฉาทิฏฐิ แม้เมื่อพูดก็พูดเฉพาะแต่คำชั่วมีวจีทุจริต มีมุสาวาทเป็นต้น แม้เมื่อทำก็ทำเฉพาะแต่กรรมที่ชั่วมีปาณาติบาตเป็นต้น ด้วยเหตุนั้นท่านจึงเรียกว่า พาลลักษณะ อีกในหนึ่งชนเหล่านั้นย่อมได้รับประโยชน์ทั้งสองคือ ปฏิบัติเพื่อได้รับประโยชน์นั้น ชนเหล่านั้นชื่อว่าบัณฑิต เพราะพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ใน อุโพ อัฏฐสูตร ใน โกศลสังยุตอย่างนี้ว่า ดิเทธัมเมจะโยอัตโทโยจัตโทสัมปรายิโก อัฏฐาภิสมยาทีโรปัณฑิโตติปวุจจติ ธีรชนท่านเรียกว่าบัณฑิตเพราะยึดไว้ได้ซึ่งประโยชน์ทั้งสอง คือประโยชน์ในทิฏฐุธรรม และประโยชน์ในสัมปรายภพ ชนจำพวกใดตัดเสียซึ่งประโยชน์ทั้งสอง ถือเอาแต่สิ่งอันไม่ใช่ประโยชน์ทั้งสอง ชนจำพวกนั้น ชื่อว่าพาล การอยู่ร่วมกับคนพาลหรือคบหากับบัณฑิต จึงจะเป็นมงคล อันสูงสุดในชีวิต ในบรรดาคนพาลและบัณฑิตนั้น พวกบัณฑิตเท่านั้นที่ควรคบพวกคนพาล ไม่ควรคบพวกคนพาลเพราะพวกคนพาลเป็นเหมือน เช่นกับปลาเน่า ผู้ที่คบ กับคนพาลนั้น ก็เช่นกับใบไม้ห่อปลาเน่า เป็นผู้อันวิญญูชนรังเกียจ ฝ่ายบัณฑิต เป็นเช่นกับของหอมมีกฤษณาและมาลาเป็นต้น ผู้ที่คบบัณฑิต ก็เช่นกับใบไม้ที่ห่อของหอมคือกฤษณาและมาลา เป็นผู้อันวิญญูชนควรสรรเสริญ ก็บุคคลคบคนเช่นใด ก็เป็นเช่นกับผู้นั้น แต่เพื่อ จะแสดงความข้อนี้ จึงควรกล่าวเรื่อง ลูกนกแขกเต้าเป็นต้นดังนี้ในอดีตกาลมีลูกนกแขกเต้าสองตัวพี่น้อง ในป่างิ้วใกล้สานุบรรพต และด้านเหนือลมแห่งภูเขามีบ้านที่อยู่อาศัยของโจร500ในด้านใต้ลมมีอาสมที่อยู่อาศัยของฤาษี500ในเวลาที่ขนปีกของนกแขกเต้ายังไม่งอก ก็เกิดลมหัวด้วนหรือว่าลมบ้าหมูขึ้น ลูกนกทั้งสองนั้น ถูกลมพัดไปตกตัวละแห่ง ในสองตัวนั้นตัวหนึ่งตกในระหว่างอาวุธในบ้านโจร เพราะเหตุที่ตกในที่นั้นพวกโจรจึงขนานนามว่าสติคุมพะ สติก็คือแปลว่าหอกนะโยมคุมพะก็แปลว่าพุ่มที่เขาเอาหอกไปสุมไว้กองไว้เป็นพุ่มนกตัวนี้ก็ตกลงไปในระหว่างนั้น เขาจึงเรียกว่าสติคุมพะ ตัวหนึ่งตกในระหว่างดอกไม้ ที่หาดทราย ใกล้อาสมของพวกฤาษีเพราะเหตุ ที่ตกในที่นั้น พวกฤาษีจึงขนานนามว่า ปุพพกะ ปุพพะก็คือดอกไม้นะปุพพกะก็ดอกไม้น้อยๆนั่นนะ เจริญเติบโตในท่ามกลางพวกฤาษี คราวนั้นพระราชาพระนามว่าปัญจาละ ในพระนครชื่อว่าอุตรปัญจาระ ทรงประดับเครื่องอลังการพร้อมสรรพ เสด็จทรงรถในป่าเพื่อล่าเนื้อ มีพระราชโองการรับสั่งว่าเนื้อหนีไปทางผู้ใดผู้นั้นต้องถูกปรับ ดังนี้แล้ว ได้เสด็จ ลงจากรถ ทรงถือธนูยืนอยู่ณที่กำบัง ขณะนั้นเนื้อ ทรายตัวหนึ่ง เมื่อพวกมนุษย์ฟาดพุ่มละเมาะไม้อยู่ ก็ลุกขึ้นตรวจดูทางที่จะไป เห็นว่าสถานที่ ที่พระราชา ประทับยืนอยู่นั้น เท่านั้นที่ว่างจึงบ่ายหน้าวิ่งไปทางนั้นแล้วหนีไป พวกชาวเมืองเยาะเย้ยพระราชา ท้าวเธอทรงตั้งพระราชฤทัยว่า จักจับให้ได้ในบัดนี้ จึงเสด็จขึ้นรถ ทรงติดตามเนื้อไปโดยเร็ว พวกราชบุรุษไม่ทันได้ติดตามพระองค์ พระราชาเสด็จไปกับนายสารถีเท่านั้นไม่พบเนื้อแล้วจึงเสด็จกลับทรงสงสนานและเสวยน้ำที่ลำธาร แล้วบรรทมใต้ร่มไม้ ใกล้ๆบ้านโจร คราวนั้น โจรเข้าป่ากันหมด ภายในบ้าน เหลืออยู่แต่นกสตักคุมพะ กับคนทำครัวคนหนึ่ง นก สตินะไม่ใช่สตะนกสติคุมพะออกจากบ้าน พบพระราชาบรรทมแล้วอย่างนั้น จึงกลับเข้าบ้าน พูดกับคนทำครัวด้วยภาษามนุษย์ว่า พวกเราช่วยกันปรงพระชนพระราชา เอาผ้าและอาภรณ์ของพระองค์ จับพระองค์ที่พระบาทแล้วลากมา เอากิ่งไม้หมกปิดซ่อนไว้พระราชาตื่นจากบรรทมทรงสดับถ้อยคำนั้นก็ทรงทราบว่าที่นี่มีภัยเฉพาะหน้า ตกพระหฤทัยเสด็จขึ้นรถทรงหนีจากที่นั้น ไปถึงอาสมของพวกฤาษี คราวนั้นพวกฤาษีไปเก็บของในป่าผลไม้ในป่า ในอาสมมีนกปุพกะอยู่ตัวเดียว นกนั้นเห็นพระราชาแล้ว ได้ทำปฏิสันถารโดยนัยยะว่า ขอเดชะมหาราชเจ้า พระองค์เสด็จมาดีแล้ว พระองค์มิได้เสด็จมาร้าย พระราชาทรงเลื่อมใสในปฏิสันถารของนกนั้น ทรงสรรเสริญนกปุพกะ ทรงตำหนินกสติคุมพะที่อยู่หมู่บ้านของโจร ด้วยพระดำรัสว่า นกนี้ดีหนอ เป็นชาตินก แต่ทรงธรรมอย่างยอดเยี่ยม ส่วนนกแขกเต้าที่อยู่ตัวที่อยู่ อีกตัวหนึ่งนั้น พูดแต่คำมักได้ นกปุพกะได้ฟังคำนั้นจึงทูลว่า ขอเดชะมหาราชเจ้า ข้าพระองค์ กับนกนั้น เป็นร่วมมารดาเดียวกัน แต่เขาเติบโตในสำนักของคนไม่ดี คนพวกนั้นแนะนำด้วยธรรม แห่งโจร แต่ ข้าพระองค์เติบโตในสำนักของพวกคนดี คนเหล่านั้นแนะนำด้วยธรรมของ คนดี เหตุนั้นข้าพเจ้าทั้งสอง จึง เป็นผู้ ต่างกันโดยธรรม เมื่อจะแสดงธรรม แด่พระราชา ได้กล่าวคาถาเหล่านี้ว่า ข้าแต่พระราชา ก็ คน หมู่ใด เห็น เป็นคนสงบ หรือไม่สงบ มีศีลหรือไม่มีศีลก็ตาม เขาย่อมตกไปอยู่ในอำนาจของคนที่คบนั้น บุคคลคบคนเช่นใด ให้เป็นมิตร และ อยู่กับคนเช่นใด เขาก็จะเป็นเช่นนั้นเพราะการอยู่ร่วมกัน คนชั่ว ใครคบเข้า ก็เปื้อนคนคบ ใครแตะต้องเข้าก็เปื้อนคนคนนั้น ดุจลูกศรอันร้ายที่เคลือบด้วยยาพิษ ก็พลอยติดแล่งไปด้วย เพราะกลัวว่า จะพลอยเปื้อน ธีรชนบุคคลผู้ฉลาดจึงไม่ควรที่จะ คบคนชั่วเป็นสหาย คน ห่อปลาเน่าด้วยใบหญ้าคา แม้ใบหญ้าคาก็พลอยเหม็นฟุ้งไปด้วยฉันใด การคบกับคนพาลก็ฉันนั้น ส่วนการเอาใบไม้ห่อกฤษณา แม้ใบไม้ก็พลอยหอมฟุ้งไปด้วยฉันใด การคบนักปราชญ์ก็ฉันนั้น เหตุนั้นบัณฑิตรู้ความอบรมของตน ว่าเหมือนใบไม้ห่อกฤษณาแล้วไม่พึงคบอสัตบุรุษ พึงคบแต่สัตบุรุษ เฉพาะ เฉพาะสัตบุรุษ พวกอสัตบุรุษย่อมนำมาไปสู่นรกพวก สัตบุรุษย่อมนำพาให้ถึงสุคติ พระราชาทรงเลื่อมใส ในธรรมกถาของนกนั้น ทรงไหว้พวกฤาษี ผู้กลับมาถึงแล้วตรัสว่า ท่านผู้เจริญ เมื่อท่าน ทั้งหลายจะอนุเคราะห์ข้าพเจ้า ก็จงอยู่ในพระนครของข้าพเจ้าเถิดดังนี้แล้ว เสด็จกลับพระนคร พระราชทานอภัยทานแก่นกแขกเต้าทั้งหลายโปรดให้คณะฤาษีผู้มาในพระนครนั้น อยู่ในอุทยาน ทรงบำรุงรักษาตลอดพระราชชนชีพ ทรงบำเพ็ญ ทางสวรรค์จนเต็มที่แล้วดังนี้ ธรรมปฏิสันถารในวันนี้ ก็เห็นสมควรแก่เวลาขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล จงมีแก่สาธุชนทุกท่าน จงถึงพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่มีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติจงทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ
สาธุ